คุณตั้ม เดี๋ยวช่วยมาพบผมที่ห้องตอนนี้ด้วยนะ ผมว่าแค่ลายมือคุณอะ ยังไม่เหมาะที่จะเรียนศิลปะที่นี่เลยนะ ผมว่าคุณลองไปค้นหาตัวเองใหม่ดูแล้วกัน
ตั้มเป็นอะไรลูก
ผมขออยู่คนเดียวนะแม่
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดแน่ใจ
แม่ ผมขอโทษนะครับ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร
ถ้าศิลปะที่เรียนมันไม่ใช่ ก็กลับมาทำศิลปะตามแบบที่ลูกชอบเถอะ ขอแค่ลูกตั้งใจก็พอ
แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่
ตั้ม ตั้มตื่นลูก
ครับ
แม่จะมาขอดินสอลูกคืน
เอาไปทำไมอะแม่
ก็จะได้เก็บเอาไปให้ลูกใช้ที่ญี่ปุ่นไง
ฮะจริงเหรอแม่
นี่ดูนี่
เฮ้ย แม่สำเร็จแล้วนะครับ
แม่ดีใจ
ขอบคุณครับ